ใช้เอาไปลองใช้นะคะ หอมนะคะ แป้งล่ำแป้งหอมดินสอพองก็มีนะคะ รับไหมคะ ท่านหัวหมู รับแป้งไหมคะท่านหัวหมู
เฮ้ยมานั่งเกะกะอะไรวะฮะไป
รับไหมคะแป้งล่ำแป้งหอม
ไงจ๊ะน้องสาวขายดีไหมจ๊ะ
ก็พอขายได้ค่ะแล้วท่านหัวหมูจะรับแป้งแบบไหนล่ะคะ
ใช่
สนใจคนขายมากกว่า
ใช่ใช่น้องสาวนี่สวยจับใจข้าจริงๆแหมผิวนี่นุ่ม
อย่านะคะ
<laughs>
ตัวทำไมล่ะน้องสาว ท่านหัวหน้าหมู่ทะลวงฟันน่ะ อุตส่าห์มีไมตรีด้วยขนาดเนี้ย หาโอกาสไม่ได้ง่ายๆนะจ๊ะน้องสาว
เขาอุตส่าห์ออกรบเสี่ยงตายเพื่อปกป้องเจ้า ยามว่างศึกเจ้าก็ต้องให้ข้าได้ชื่นใจบ้างมา ให้ข้าหอมเลยดี
ปล่อยนะนี่ปล่อยนะ ปล่อยข้าเป็นชาวบ้านป่าตองธรรมดานะไม่ใช่เป็นทหารพวกท่าน
ถ้าถึกใครก็หอมได้ทั้งนั้น
พี่จะหอมไป
ไป ไปสกัดไว้ข้าชุดมันเอง
ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ ปล่อยข้า
ดิ้นสิวะก็ไม่ได้ไปไม่ไกลหรอกหน้าหลังตลาดแค่นี้ก็ถึงแล้ว
คนเลวอย่างพวกเอง ควรได้รับการสั่งสอนซะบ้าง
นี่เองบังอาจสู้ทหารหลวงใช่หรือวะ
ทหารหลวงเหรอ ทหารหลวงทำให้หลวงเสียหายข้าไม่เอาไว้หรอก
ถ้างั้นสวย เองเจ็บตัวแน่ไอ้หนุ่มเฮ้ยพวกเราเอามัน
พอแล้วศรีธรรมรัตน์
ทองดัน
เมื่อไหร่เองจะเลิกใจร้อนสักทีวะ จะสู้กับใครอ่ะ คุณจะได้ถามกันดูก่อน
ก็เห็นกันชัดๆว่าไอ้ชาวบ้านคนนี้มารังแกทหารของเรา
คนคนนี้ไม่ใช่ชาวบ้าน แต่เขาคือพระราชมนู นายกองทหารโจรของข้า เองควรจะรู้จักเอาไว้ ที่ข้าตั้งใจกู้ชาติก็เพราะว่า ทนไม่ได้ที่เห็นผู้หญิงไทยถูกข่มเหง ผู้หญิงไทย ไม่เว้นแม้กระทั่งพี่สาวของข้า ยังถูกไอ้พวกหงสาข่มเหงไม่พอหรือยังไง พวกมึงถึงมาช่วยซ้ำเติม
ที่พวกเขาทำไป คงเป็นเพราะความมึนเมาแล้วก็สนุกคะนองเท่านั้นแหละพระเจ้าค่ะ
มึนเมาข้าไม่ว่า แต่ที่พวกมันไม่ยกย่องผู้หญิงต่างหากล่ะที่ข้าเกลียดนะ ผู้หญิง ก็เป็นเพศเดียวกับแม่ของเราทุกคน หรือพวกมึงสามคนชอบ ถ้าแม่ของมึงถูกข่มเหงอย่างนั้นบ้าง
ข้าพุทธเจ้าผิดไปแล้วพระเจ้าค่ะขอได้โปรดพระราชทานอภัย
ความผิดของพวกมึง มันผิดที่นิสัยสันดาน ถ้าเกิดไม่ฆ่าทิ้ง ก็คงไม่เลิกทำง่ายๆหรอก
ขอได้โปรดเถอะพระเจ้าค่ะ
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นศรีธรรมรัตน์ เอาไอ้สามคนนี้ไปตัดหัว
ขอเดชะ ได้โปรดฟังข้าพุทธเจ้าก่อนเถอะพระเจ้าค่ะ
มีอะไรเหรอราชมนู
ทั้งสามเป็นทหารที่มีฝีมือ เราควรรักษาชีวิตไว้ประจำกองหน้าพระเจ้าค่ะ
นี่เจ้าจะให้ข้าไว้ชีวิตมันอย่างนั้นเหรอ
ศึกใหญ่ใกล้กำลังจะมาถึง อย่างช้าแรงนี้เราจะต้องไปจันบานกับพวกมันแน่ การฝึกหัวหมู่ทะลวงฟันขึ้นมาแต่ละคนไม่ใช่เรื่องง่ายๆพระเจ้าค่ะ
ก็ได้ ข้าจะไว้ชีวิตพวกมัน ลงโทษแค่เพียงโกนหัว แล้วให้ทหารพาเดินออกประจานทุกตลาด แล้วออกประกาศไปว่า ต่อไปนี้ ถ้าใครทำผิดเยี่ยงนี้อีก จะต้องมีโทษถึงประหาร
เป็นพระมหากรุณาธิคุณ ขอบพระคุณมากขอรับคุณพระบุญคุณครั้งนี้พวกกับผมจะไม่ลืมเลยขอรับ